ต่อเนื่อง ต่อเนื่องครับ เรามาถึงโซนเด็ดประจำ USJ อีกหนึ่งโซน Minion Park จ้า ถึงแล้วจ้า โซนที่เอ๋อที่สุดของ USJ เราได้มาถึงแล้ว โซนมินเนี่ยนนั่นเอง ลุยกันเลย อย่ารีรอ โซนมินเนี่ยนสวัสดีสวัสดี อากาศมันร้อน
Eh, comme quoi t'as pas l'anneau?
เอา มึงพูดได้ด้วยเหรอ
Plastique, gomae.
ใช้ได้วะ ขอไอติมคำหนึ่งได้ไหม
Samaki. Oh, si. Ah,
แม่งร้อนชิบหาย
edamame. Oh, eh, look at me, gomame.
โอเค โอเค
Si.
พูดเยี่ยอะไรวะ
Oh.
ข้างๆนี่มันมีร้านขายของกินอยู่นะสำหรับดับร้อน เมนูจะเป็นบูฮาวายเฟปเป้น่ากินนะ มีเบอร์รี่ข้างบน มี mix berry อยู่ข้างบน น่าจะดับร้อนได้ดี แล้วก็เป็นคุกกี้แซนด์วิชรสกล้วยและไอศครีมหุยเฮ้ย อันนี้น่าจะแหลมว่ะ ก็ว่าคนเยอะ เหมาะกับอากาศร้อนสุดๆ อันนี้อะไร น้ำแข็งใสว่ะ น้ำแข็งใสสับปะรด โอ้ขายดีขายดีจริงๆ ร้านนี้ อากาศมันร้อนนะเนอะ เมนูพวกนี้คนกินอยู่แล้ว ไป เดี๋ยวเราไปเข้าด้านหน้าโซนดีๆ ให้เกียรติมินเนี่ยนหน่อย เข้าด้านหน้าดีๆ ลุยลุยลุยขออนุญาตเข้าโซนหน่อยนะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ มาแล้ว โซนนี้จริงๆก็ถือว่าน่าถ่ายรูปนะ จุดถ่ายรูปมันก็ถือว่าเยอะใช้ได้อ้อแดดล่มเว้ย ทิศทางตึกมันบังแดดให้พอดี เกือบ4 โมงเย็น นี่ไง โลกแห่งมินเนี่ยน จุดถ่ายรูปเยอะอยู่นะ แต่เหมือนตอนนี้คนจะใช้เป็นจุดหลบแดดมากกว่าวะ อากาศมันร้อน นี่ไง น้ำพุแลนด์มาร์ค น้ำพุมินเนี่ยน ใครๆก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ เสียงแม่งปัญญาอ่อนชิบหาย แต่นี่แหละคนมาถึงชอบมินเนี่ยนไงเพราะมันปัญญาอ่อนนี่แหละ เออร่มรื่นดีไว้แถวนี้ แดดไม่โหดมาก แก๊งมินเนี่ยน เจ๋งดีเจ๋งดีตรงนี้ จุดถ่ายรูปจุดถ่ายรูป เฮ้ย Minion ไต่กำแพงว่ะ เป็นผลงาน street art ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นล่ะลูก ลงมา เดี๋ยวก็หล่นหรอก Minion เนี่ยจะมีจุด ถ่ายรูปพอสมควรนะ แล้วก็มีร้านของฝาก ส่วนเครื่องเล่นเนี่ยจะมีอยู่ 2 อัน อันนึงเป็น outdoor อันนึงเป็น indoor อัน outdoor คืออันนี้ อันนี้คืออัน outdoor ออกแนวเด็กๆหน่อย อันนี้เพิ่งหมดรอบพอดีคนเดินออก เครื่องเล่นหน้าตาประมาณนี้ แล้วมันก็จะหมุนหมุนหมุนรถมันจะหมุนหมุนหมุน ไม่โหดมาก แต่ก็รอนานนะ ประมาณ 45 นาทีเมื่อกี้ป้ายเขียนอยู่ นี่ เครื่องเล่น Minion ค่ะ น่ารักใส ๆ เด็กเล่นเยอะมาก อีกอันนึงคืออัน indoor คืออันนี้ Minion Mayhem อันเนี้ย โหดเล็กน้อย รอ 70 นาทีเนี่ยโอ้ ยังถือว่าได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ มันจะเป็นเหมือนกับว่า เครื่องเล่นแบบ มีจอฉายอะจอมันก็จะเป็นจอ ไม่ใช่3มิตินะ หรือ3มิติวะจำไม่ได้แล้ววะ แต่เอาเป็นว่ามันแอบโหดนิดนึงนะ คือเก้าอี้มันขยับแบบขยับหลอกอะคือจริงๆมันไม่ได้โยกเยอะ แต่ว่าจอมันฉายเหมือนว่าเราอยู่บนรถไฟเหาะประมาณนั้น แต่สนุก production มันทำดี ถ้ามาสักครั้งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องน่าเล่น เนี่ยอยู่ในโซน indoor นี้ คิวยาวไปข้างหลังเลย คิวยาวมาก 70 นาที โอ้ คนมานั่งพักเหนื่อยกันเยอะเลยว่ะแถวนี้ ที่ทางตึกมันบังแดดพอดี คนก็เลยมารอกันเยอะ ไป เดี๋ยวไปดูของฝากกันซะหน่อยร้านนี้ Fun Store ไป พาไปดูของฝากกัน ของฝากที่เอ๋อสุด ใน USJ แล้ว ไป ลุย เริ่มรู้สึกได้ถึงความว่า ของฝากมันก็เริ่มซ้ำๆแล้ววะ เราอาจจะแวะร้านของฝากเยอะเกินไป แม่งซ้ำจริง เหมือนกันไปหมด นี่ตรงนี้มันจะมีเรียกว่าอะไรดีวะเกมงานวัดเหรอ เป็นมินิเกม ให้เล่นฆ่าเวลากันได้ โอ้โห สนุกสนาน บานาน่าคาบาน่า อ๋อ เป็นแบบว่ามินิเกมว่ะ ไว้เล่นฆ่าเวลา เริ่มเหนื่อย เริ่มหมดพลัง เดี๋ยววันนี้ไปอีกโซนหนึ่งก่อนคือโซน Jurassic Park แล้วก็ พอละ อุตส่าห์แต่งตัว Jurassic Park มาไม่ไปเลยเดี๋ยวจะยังไงยังไงอยู่ แต่น่าจะเป็น โซนสุดท้ายของวันนี้ละ เหนื่อย โอเคโซน Minion จะประมาณนี้แหละ มันเล็กๆนะ ไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวไปโซนต่อไปกันดีกว่า ไปลุย ออกจากโซน Minion แล้ว บ๊ายบายนะ Minion โซน Minion นี่มันจะมี ป๊อปคอร์นขายด้วยนะ ได้เป็นถังตัว Minion ด้วย อยู่ด้านหน้าเลยรอดักเลย รสกล้วยปะวะน่าจะใช่นะกลิ่นมันโชยมา ป๊อปคอร์นรสกล้วย ไปเดินเล่นกันต่อ จบโซน Minion อย่างเป็นทางการ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารเหมือนกันนะ ไว้ตากแอร์ได้ Happiness Cafe แต่ว่าเราอิ่มอยู่วะขอเดินผ่านไปเลยแล้วกัน แต่เดี๋ยวให้ดูเมนู มันจะยังเป็นเมนูแบบ Minion Minion อยู่ เพราะมันอยู่หน้าโซน Minion เลย ก็เข้าใจได้ที่มันจะเป็นเมนู Minion นี่ จะมีเป็นไก่ทอด มีแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็เป็นครีมพัฟ มาในธีม Minion สามารถมารับประทานกันได้ อ่ะตรงนี้มันจะเป็นข้างๆอ่าวนะ ก็จะมีอีกร้านหนึ่งแต่ร้านนี้เหมือนจะขายแค่เครื่องดื่มนะ นี่เจอละ จะมีแค่เครื่องดื่ม Tropical Frappe จะมีรสสตรอเบอรี่กับ mango อ๋อ ตรงนี้ เผื่อใครซื้อแล้วก็ นั่งด้านนู้นได้ริมอ่าว แต่มัน outdoor ดิช่วงนี้ ใครจะนั่งวะ ทรมานสุดๆ ไม่ใช่ฉันละหนึ่งคน ถ้าซื้อยังไงก็ต้องเข้า indoor เพราะนั้นไปหาร้าน indoor นั่งน่าจะดีกว่าถ้าเป็นช่วงนี้ อ่ะ ตรงนี้มีร้านอาหารจีนชื่อ The Dragon Pearl อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่เคยกินว่ะ รู้แค่เป็นอาหารจีน เดินผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพลงดัง เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ แต่ร้านนี้ใหญ่นะ Dragon Pearl นี่คือใหญ่เลยแบบมีที่นั่งทั้ง indoor และ outdoor คือโคตรใหญ่ร้านอาหารจีน อย่างว่า USJ คนจีนมาเที่ยวเยอะ คือเดินที่นี่ได้ยินเสียงภาษาจีนพอๆกับเสียงภาษาญี่ปุ่นอะคนจีนเที่ยวเยอะสุดๆ ด้านขวามือตอนนี้มันจะเป็นร้านอาหาร ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารที่แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามธีมว่าช่วงนี้จัดเป็นธีมอะไร ซึ่งตอนนี้มันคือธีมวันพีซดู มันก็จะเป็นร้านของซันจิครับผม ซันจิ Pirate Restaurant ประเด็นคือโซเอาหมด ต้องจองผ่านเว็บมาล่วงหน้าเท่านั้น คุณจึงจะได้กินเมนูฝีมือซันจิ ตรงนี้จำไว้ สักวันคงจะได้กิน แต่มันก็ยังจะมีเมนูขัดดอกฝีมือซันจิให้กินอยู่ ถ้าเราจองร้านอาหารมาไม่ได้ เราก็สามารถกินสมูทตี้ฝีมือซันจิได้อยู่ ร้านติดกัน นี่ซันจิ in Love Frozen Smoothie Peach and Lemon นี่ โอเค สวัสดีซันจิ สักวันเราจะได้กินฝีมือนายนะ แต่ไม่ใช่วันนี้ เราขอ move ไปโซนถัดไป เรากำลังจะไปโซนที่เราแต่งตัวมาเข้าธีมแล้ว วันนี้มาในธีม Jurassic Park เสียงกรี๊ดบ่งบอกว่าเรามาถึงแล้ว Jurassic Park ครับผม ต้องข้ามสะพานนี้ไป สะพานนี้คือ ถ้าข้ามปุ๊บ ก็คือจูราสสิกปั๊บ รู้กัน บนหัวนี่ก็จะเป็นเครื่องเล่น Flying Dinosaur เครื่องเล่นดัง ที่ใครมาก็ต้องเล่น ไม่ใช่สิ กูไม่เล่น เฮ้ย มาพอดีมาพอดี เห็นไหม ย้อนแสงนิดนึง เห็นไหมเห็นไหม คนกำลังถูกห้อยหัว แล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไป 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 เย้ย น่ากลัวชิบหาย ทำไมเขาไม่กรี๊ดกันเลย นี่คนข้างล่างก็โบกมือให้ โบกมือโบกมือ คนข้างบนเขาก็โบกมือกลับโบกมือโบกมือ ลาก่อน Flying Dinosaur เฮีย ไปแล้ว กำลังจะล่วงแล้ว โชคดีนะทุกคน ไปแล้ว ลงมาแล้ว เฮียน่ากลัวชิบหาย